เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมชูศักดิ์ ศิรินิล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับกับผมในฐานะ ประธานคณะทำงานด้านรัฐธรรมนูญและความเป็นประชาธิปไตยของพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออนุญาตท่านประธานที่จะ อภิปรายเรื่องของนโยบายรัฐบาล ในเรื่องของรัฐธรรมนูญ หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย โดยสรุปนะครับท่านประธานที่เคารพครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เราเคยแถลงไว้ เราจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน โดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้โดยการทำประชามติสอบถามประชาชนว่าเห็นสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงณขณะนี้อยู่ในหน้าหก คือการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น โดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์โดยรัฐบาลจะหารือแนวทางในการจัดทำประชามติ ที่ให้ความสำคัญกับการทำให้ประชาชนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตย ทันสมัยเป็นที่ยอมรับร่วมกัน รวมถึงการหารือแนวทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาเพื่อให้ประเทศสามารถเดินทางต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ท่านประธานที่เคารพครับถ้าเราดูรัฐบาล นโยบายของรัฐบาลที่ในที่แถลงในเรื่องของรัฐธรรมนูญ ก็มีลักษณะของการขยายความ มีลักษณะของการปรึกษาหารือ มีลักษณะของการที่จะต้อง ดำเนินการเพื่อการจัดทำรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ด้วยความรอบคอบรัดกุม ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็ผมมีความ เห็นว่า เข้าใจว่ารัฐบาลเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นรัฐบาล ที่มาจากหลายพรรคการเมือง เป็นรัฐบาลผสม ประสบการณ์ของกระผมที่เคยร่วมรับผิดชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เราพูดได้ว่า รัฐธรรมนูญที่จะแก้ไขกันทั้งฉบับ ในอดีต เราเกือบทำสำเร็จ ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ม แต่ว่าท้ายที่สุดแม้จะผ่านวาระที่สองของรัฐสภาไปแล้ว แต่ร่างรัฐธรรมนูญในขณะนั้นก็มาตกม้าตายเอาในวาระที่สาม เนื่องจากการมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสรุปว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถกระทำได้ แต่ต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่า ประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสาระสำคัญที่เราได้ดำเนินการร่วงมาในอดีต จนเกือบจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ท้ายสุดก็มาตายด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังที่กล่าวมาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เข้าใจว่าส-สมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่มีความเห็นว่าถ้าคุณจะจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยก่อนอื่นคุณต้องถามประชาชนเสียก่อน ว่าประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โดยที่ยังไม่มีร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเข้าไปในกระบวนการนั้น โดยเหตุนี้เราจึงทำกันไม่สำเร็จในขณะนั้น แต่กระผมก็ยืนยันว่านโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงในขณะนี้ที่กระผมได้อ่านไปแล้วเนี่ยผมยังอุ่นใจอยู่ในระดับหนึ่ง ในประการแรกก็คือว่ารัฐบาลยอมรับว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นั้นเนี่ยเป็นนโยบายเร่งด่วน โดยในชั้นนี้ก็คือจัดเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จัดไว้ในนโยบายเร่งด่วนสุดท้าย ข้อสองการจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รัฐบาลได้เขียนว่ายอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับเก่านั้นไม่เป็นประชาธิปไตย และสัญญาว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รัฐบาลได้ยอมรับว่าจะหารือกับทุกฝ่าย รวมถึงรัฐสภาในการทำประชามติ แปลว่ารัฐบาลนี้ก็เห็นความสำคัญของการทำประชามติ ที่จะขอความเห็นชอบจากประชาชน รัฐบาลได้สัญญาว่าจะหารือแนวทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดยหารือโดยรอบคอบรัดกุมกับรัฐสภา ก็เห็นได้ชัดเจนว่ารัฐบาลมีความจริงใจ มีความตั้งใจที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับเหตุผลที่เป็นเช่นนี้เนี่ย ผมคิดว่านโยบายรัฐบาลที่ออกมา ดูจากกว้างๆเนี่ย ผมคิดว่าที่ประชุมนี้ หรือที่ประชุมรัฐบาลในอดีตเนี่ย เรายังไม่ตกผลึกกันในเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ในหลายเรื่องด้วยกัน รัฐบาลจึงคิดว่าเอาไปตั้งหลักคิดให้รอบคอบ ที่ยังไม่ตกผลึกเรื่องแรกครับท่านประธานครับ เรื่องการจัดทำประชามติ แน่นอนที่สุดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นต้องทำประชามติก่อน แต่คำถามที่ตามมาในขณะนี้ และยังมีความเห็นแตกต่างกันคือว่าจะทำประชามติกันกี่ครั้ง ในการจัดทำรัฐธรรมนูญ เช่นในขณะนี้แน่นอนครับต้องแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหก เขาก็บอกว่าถ้าแก้ไขสองร้อยห้าสิบหกต้องทำประชามติ เมื่อทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วก็ต้องทำประชามติ เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทั้งหลายที่นำเสนอเรื่องนี้ต่อพรรคต่อสาธารณชนเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีความเห็นที่ลงรอยกัน ผมทราบมาว่าบางพรรคเนี่ย เสนอให้ทำประชามติถึงสี่ครั้ง ผมศึกษาดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเป็นอย่างมากอย่างนี้เป็นต้น ที่ยังไม่ลงรอยกันประการที่สองก็คือเรื่องของสสร พรรคเพื่อไทยเสนอว่าสสรควรจะมาจากการเลือกตั้ง แต่เราทำรัฐธรรมนูญกันมาในคราวที่แล้วพรรคการเมืองหลายพรรค ที่นำเสนอในขณะนั้นยังเห็นว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งควรจะมาจากการสรรหา อีกส่วนหนึ่งควรจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย ประการที่สามที่ยังไม่ลงรอยกันและเป็นปัญหาที่ที่พูดกันมากก็คือว่าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ หรือทำฉบับใหม่ ถ้าทำฉบับใหม่แก้ไขทั้งฉบับนั้น จะรวม รัฐธรรมนูญทุกหมวดทุกมาตราเลยหรือไม่ การเสนอกฎหมายร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อคราวที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้นเสนอว่าไม่ยกให้ยกเว้นการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสอง ในครั้งนี้รัฐบาลตัดสินใจว่าจะไม่แก้ไขในหมวดมหากษัตริย์ ก็มีคำถามมาเมื่อวานนี้ว่าแล้วหมวดหนึ่งไปไหน เมื่อวานนี้ท่านนายกก็ตอบแล้วว่าหมวดหนึ่งก็ไม่แตะไม่แก้ไข แต่ความเป็นจริงแล้วท่านประธานครับ แม้จะไม่เขียนไว้เนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าของรัฐธรรมนูญเขาก็ห้ามไว้ แล้วจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามทีต้องคงรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขไว้ จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐไม่ได้ ประการสุดท้ายครับท่านประธานครับที่ยังไม่ลงรอยกันมากคือว่ามีความเห็นหลายๆท่าน บอกว่า จะแก้ไขไปทั้งฉบับทำไม ทำไมไม่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายประเด็น ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ พรรคเพื่อไทย พรรค หลายๆพรรคในคราวที่แล้วเราเสนอแก้ไขเพิ่มเติมมาแล้วประมาณไม่รู้กว่า ห้าหก ครั้งอาจจะถึงสิบครั้ง ที่สำคัญที่สุดคือแก้ไขเรื่องอำนาจของสวท้ายที่สุดไม่เคยสำเร็จ เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้ ยากมาก เสียงสวต้องหนึ่งในสามเสียงฝ่ายค้านต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฝ่ายทั้งทั้งวาระที่หนึ่งและวาระที่สามอย่างนี้เป็นต้น ความไม่ลงรอยกันตรงนี้ ผมเข้าใจว่ารัฐบาลตอนทำนโยบายคงเอาไปคิด ไหนๆถ้าเราจะเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เข้าใจรัฐบาลคงคิดด้วยความรอบคอบว่าไม่อยากให้ไปตกม้าตาย เหมือนกับการแก้ไขเพิ่มเติมเติมรัฐธรรมนูญเมื่อคราวที่แล้ว จึงเน้นไปที่การหารือแนวทาง หนึ่งเรื่องการทำประชามติ สองเรื่องกระบวนการ ผมก็เข้าใจว่ารัฐบาลก็คงจะพยายามที่จะทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ และรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน และก็หวังว่า ในในในการที่จะประชุมครม.ก็คงจะมีแนวทางที่จะกำหนดไว้ว่าสมควรจะดำเนินการในประการใดแต่ผมเชื่อว่าคงมีความจริงใจที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ท่าน